สวัสดีค่ะ นางสาวมัชชิมาใจดำนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพมนะคะ เป็นนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ คือเราเนี่ยจัดขึ้นเพื่อที่จะเปิดเวทีให้นักศึกษาเนี่ยได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพทางสังคมเศรษฐกิจการเมือง แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่ส่งผลกระทบให้ ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยเนี่ยมันมีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้รับรู้ถึงโทษแล้วก็ความร้ายแรงของยาเสพติดแต่ละชนิดค่ะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีโทษแล้วก็ความร้ายแรงมากแค่ไหน เริ่มต้นก็คือพวกหนูเนี่ยจัดโครงการแต่ว่าไม่อยากจัดโครงการที่เป็นบรรยายหรือว่าอะไรที่มันเป็นทางการมากเกินไป น่าเบื่อใช่ค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยแบบได้รับความสนุกสนานด้วย แล้วเราก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆต่างคณะ แล้วบวกไปถึงเราเคยเห็นทางใน TikTok อะค่ะครูหมวกแดงปันยิ้ม แล้วเราก็ได้เข้าไปดูนะคะว่าพี่ๆเนี่ยไป แต่ละที่มาไปบรรยายไปจัดกิจกรรมเนี่ยมันดูน่าสนใจแล้วก็มีทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะ เชิญพี่ๆมาบรรยาย แล้วก็ทำกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ พวกเราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆครูหมวกแดงนะคะ เพราะว่าพี่ๆเนี่ยมีความเป็นกันเองแล้วก็ นอกจากจะให้ความรู้แล้วเนี่ยคือพี่ๆเนี่ยให้ทั้งความสนุกสนาน แล้วก็แบบสามารถทำให้น้องๆของเราเนี่ย สนุกไปกับกิจกรรมนี้ได้ค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆรุ่นต่อไปเนี่ยก็เชิญพี่ๆมาเป็นทีมงานทำกิจกรรมต่อๆไปทุกปีเลยค่ะ
วันนี้นะคะคือหนูได้มีความรู้สึกว่าได้รับทั้งความรู้และก็ได้รับทั้งความสนุกเพลิดเพลินไปควบคู่กับได้รับมิตรภาพใหม่ๆด้วยค่ะแล้วก็ได้รู้จักวิทยากรสนุกมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพวกพี่เนี่ยมีความ friendly มีความแบบ ทำให้พวกหนูเนี่ยมีกล้าแสดงออกเพราะว่าด้วยความที่พี่เขาแบบ friendly กับพวกหนูพวกหนูก็เลยกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ
ได้รับความรู้มากมายเลยครับ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัยต่อรอบตัวเราเนี่ยใกล้ชิดมากนะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะครับไม่รู้หรอกว่ามันอันตรายขนาดไหนผมไม่เคยคิดที่จะก้าวเข้าไปเลยเพราะว่ามันออกมายาก เพราะว่า ร่างกายเราก็ทรุดโทรม แต่ส่วนมากที่เขาบอกว่าสังคมรับ มันรับครับแต่ว่ามันยากมันจะดูถูกมันดูถูกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กติดยานะ เราเป็นเด็กไม่ดีนะแต่ถ้าว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวเลยมันจะดีกว่าครับ และเหมือนที่วิทยากรได้มาให้ความรู้เนี่ยผมจะนำความรู้เหล่านี้นะครับ ไปให้กับเด็กหรือเพื่อนๆเด็กเยาวชนต่างๆให้เขาได้รับความรู้เหมือนที่พี่วิทยากรให้ผมครับขอบคุณครับ